ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของการดึงแฟนเก่ากลับมา แล้วก็ ปัญหารักสามเศร้านะคะ วันนี้แบบ ช่วงนี้แบบไข้หวัดมันระบาดอะ คือจะไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ อาจจะพูดช้าหรือว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะคะ ใครที่สนใจ อยากผูกจิตผูกรักนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะมีการอัพราคาขึ้นนะ ก็ รีบๆเข้ามานะคะ ลงสมัครได้ ที่ LINE @barbiechisa นะ อันนี้บาร์บี้เพิ่งลงรีวิวนะคะ อันนี้รีวิวล่าสุดเลย รีวิวผูกรักนะคะ เข้าไปดูในชุมชนนะ ก็คือ เข้าคลาสผูกรักไปนะคะ ก็คือล่าสุด เขาคุยเรื่อง plan แต่งงานแล้วนะคะ เนี่ย เขาคุยเรื่องแต่งงานแล้ว พูดเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เขาวางแผนหมดทุกอย่างแล้วนะคะ คือลูกศิษย์ตกใจมาก อันนี้เป็นรีวิวจริง 100% แต่อาจารย์ บอกเลยนะว่า แต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะ อาจารย์พูดตรงนี้เลยนะ ยังพูดคำเดิมนะคะ ทุกเคสไม่เหมือนกัน อย่าคาดหวังว่า <coughs> เราจะเหมือนคนนั้น เราจะเหมือนคนนี้ เพราะว่า ความรักมัน ความเป็นคู่มันต่างกันนะ แล้วก็ การทะเลาะกัน เรื่องราวมันต่างกันเนาะ เนี่ย คืออาจารย์ไม่ได้ทำของหรือว่าอะไร มันเป็นการเสริม บุญ เสริม บุญสัมพันธ์กันเฉยๆอะ ดังนั้นคือแบบ อย่างคนที่เห็นผลเร็วคือเห็นผลเร็วมาก แล้วออกมาแบบดีมาก แบบ ชนิดที่ว่า แบบ มีเกณฑ์ได้แต่งงานกันอย่างนั้นเลยอะเนี่ย นี่คือรีวิวจริงนะ ไม่ได้เมคขึ้นมานะ แต่ว่า ผลลัพธ์มันแล้วแต่คนไงนะ ถ้าอาจารย์แบบหลอกลวงหรือขายฝันอาจารย์จะพูดเสมอว่า อุ้ยมันได้อย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์ไม่เคยพูดเลยนะ พูดแค่ว่าทุกอย่างอะค่ะ ที่อาจารย์ทำงานตรงนี้มารีวิวทุกอย่างจริงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหรืออะไรนะ แต่บางทีอาจารย์แค่ไม่ค่อยลงเท่านั้นแหละนะ ก็พยายามจะลงให้ลูกศิษย์ดูทุกเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขอคำปรึกษาหรืออะไรนะ คือรีวิวเยอะจริงๆ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นรีวิวของผูกรักนะคะ ก็ลงหลายรอบมาก แต่บางทีก็ไม่ได้ลงก็มีนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเรียนไพ่วันที่ 30 นี้มาเจอกันได้นะคะ ราคาเท่าคลาสออนไลน์เลยแต่ว่า โอ้ย <laughs> ขอโทษจริงๆนะทุกคน แต่ว่าแบบ จับมือทำมันดีกว่านะเพราะว่าวี่จะแถมคลาสออนไลน์ให้ด้วยนะ30กันยายนนี้นะถ้าใครสะดวกหรือว่าวันที่1นะคะอยากเรียนไพ่ จากคนที่ค่าตัวสูงอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็ อ่านไพ่แบบอย่างเงี้ยสไตล์เนี้ยเนาะสไตล์แบบเล่าเรื่องไปเรื่อย <laughs> นะคะนะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่แบบจะไม่ไหวเอาแบบไม่สบายหนักอยู่นะเนี่ยเอาตรงตามตรงก็ไปตากฝนมาแน่ นะคะแล้วก็ใครที่สนใจ เครื่องรางอันนี้จะงบน้อยหน่อยนะถ้าใครไม่มีงบในการผูกรักผูกจิตหรือว่า แก้กรรมอะไรต่างๆนะให้ใช้เครื่องรางเอานะคะ โห โหนี่คืออะไรรู้ป่ะ ไม่ได้ไม่สบายมานานมากแล้วรู้สึกแบบ จิตใจมันท้อแท้ <laughs> เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอ้โหดูทุกคนดูจากน้ำมูก Two of Cups 7ดาบ The Empress Queen ถือดาบ2ถ้วยไพ่ครอบครัว5ถ้วย The Fool คือคนคนนี้เขาคือคนที่แบบ คือพี่จะบอกว่าอะไรดี7ดาบเขาแอบส่องคุณตลอดนะ เขาคือคนที่เสียดายคุณไปนะคือพี่รู้สึกว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ เขาเสียดายคุณนะแล้วก็ ตอนนี้คุณกับเขาน่าจะเหมือนต่างคนต่างอยู่อะเป็นอิสระต่อกันอะไรเงี้ยขึ้นไพ่พระ10 10โอ้โหแม่เจ้าไพ่ออกมาแบบเหมือนกันเดะ เดี๋ยวดูนะ The Empress Two of Cups Two of Cups The Empress ไพ่ครอบครัวดูซิว่าเขามีครอบครัวแล้วหรอหรือว่าเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ เขารู้สึกกับคุณดีมาก2ถ้วยอ่ะเขารู้สึกว่ามันไม่มีโอ้โห ทุกคน โอ้คลิปนี้มันดีมากเลยแต่พี่ไม่สบายทุกคนดูนี่ดิ สาม Two of Cups อ่ะคือพี่สับทั้งหมดอ่ะ พี่สับไพ่ทั้งหมด กี่สำรับนะ3สำรับมันขึ้นออกมา3 Two of Cups เลย คือแบบจบคลิปเลยได้ไหมอะคือแบบดีมากเลยอะ เขามองคุณดีมากเขามองว่ามันไม่มีใครแบบ มาแทนที่คุณได้อะตอนนี้คุณกับเขาเป็นแฟนเก่ากันนะคุณไม่ได้มีสถานะต่อกันแต่เขาสัมผัสแล้วรู้สึกได้ว่า มันไม่มีใครอะที่แบบมาแทนที่คุณได้แบบในใจของเขาแล้วก็แบบ คือมันเคมีเข้ากันแบบโหมันคือเหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นนะ แล้วกลับมาเริ่มต้นครั้งเนี้ยมี่บอกเลยนะว่าอยากมีลูกกับคุณอยากแต่งงานขออภัยความไม่สบายของมี่ด้วยนะ มี่ก็ไม่คิดว่ามี่จะเป็นหนักขนาดนี้หรอก โอ้ย <coughs> มี่จะไม่ทำแล้วคลิป เหมือนซัดเหมือนซุนน้ำมูกใส่ทุกคนอะแต่คลิปนี้โคตรดีเลยวะ บอกตามตรงแบบ Two of Cups อะ ไม่มีใครแทนที่คุณได้แล้วจบคลิปนี้เลยแฟนเก่านั่นแหละ บอกเลยนะถ้า อาจารย์อะบังคับว่าคนที่มาผูกรักอะต้องมาดูดวงก่อน คือจะบอกว่า โหถ้าเกิดพลัง energy แบบนี้นะยิ่งมาผูกรักผูกจิตนะโอ้ยกลับง่ายมาก บอกเลย ถึงบอกว่าแต่เคสไม่เหมือนกันบางเคสอะโห ถ้าเจอกรณีแบบเนี้ยนะหน้าไพ่แบบนี้นะมี่บอกเลยว่า เคสที่รีวิวไปอะ5 วันอะ อันเนี้ยคือที่เห็นเร็วสุดนะ ผูกจิตผูกรักอะ5 วันกลับมาแล้วจริงๆถ้าแบบไม่ได้เป็นคู่กันมากอะก็ต้องผูกรักแต่ถ้าแบบ เป็นคู่กันมากๆแค่ผูกจิตก็มาแล้วอะ แต่แบบ5 วันอะทุกคนจริงๆแบบอาจารย์จะพูดเสมอว่ามันใช้เวลาแต่แบบ โห สถิติที่เร็วที่สุดก็ประมาณ5 วันอะ ที่ <coughs> เคยผ่านมานะ มาดูกันต่อวิแต่คลิปนี้ดีจริงๆพลังงานเขาแบบ เขามองคุณดีมากเขาอยากให้คุณเป็นแม่ของลูกอยากให้คุณเป็นพ่อของลูกแบบ ชนิดที่ว่าถ้ากลับมารอบนี้คือต้องแต่งงานอย่างเดียวไม่ปล่อยแน่ๆเขาอยากคุยกับคุณมากนะ เลิกกันไปแล้วนี่เขาก็ไม่เคยลืมคุณหรอกเขารอวันเวลาให้ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะโห The Sun มีไพ่ไหนดีกว่า The Sun แล้วอะขึ้นมาแบบ2 ใบอะ The Moon เขาคิดถึงคุณนะ อยากเดินทางมาหาอยากคุยกันบางคนอยู่ต่างชาติต่างประเทศต่างจังหวัดเนี่ย ก็ทำได้แค่แบบสื่อสารกันทางออนไลน์อย่างเงี้ยนะคะอยากเดินทางมาหานะ คิดถึงคุณมากๆ Knight of Swords ณเวลานี้ มันอาจจะ หลายปัจจัยอะค่ะ ปัจจัยภายนอกบ้าง หรืออาจจะเป็นที่เขามีบุคคลที่สามแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีผลที่ทำให้เหมือนเขายังกลับมาไม่ได้อะเหมือนมันติดอะค่ะ มันติดงานติด ยังเดินทางมาหาไม่ได้ติดบุคคลที่สามอะไรเงี้ย ขออภัยนะทุกคน <coughs> โอ้แม่เจ้า โอเคไม่ โอ้ หนักอะพี่จะไม่ฝืนทำคลิปแล้วแต่พี่ขออ่านคลิปนี้ให้จบนะ แต่บอกเลยโอ้โหถึงแม้ว่าพลังงานคนอ่านจะป่วยแต่ว่า คลิปนี้โคตรดีอะ คือแบบเขามองคุณดีมาก แปดดาบอะ Empress อะ คือแบบอยากกลับมาแล้วนะ แต่ว่ามันติดอะไรนี่แหละ ติดมือที่สามติด เคลียร์ตัวเอง ติดเคลียร์งาน ติดการเดินทางยังหาตัง เดินทางไม่ได้ มันติดอยู่นะ แต่คืออยากมาหาใจจะขาดแล้วบอกตรง มาดูที่เขารู้สึกไงกับเรา เห็นไอ้ไข้หวัดสายพันธุ์เอมันกำลังระบาดนี่ใช่ปะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกเสียดายเขายังรักเราอยู่นะ สองถ้วยคืออะไรมันมีเรื่องของบุคคลที่สามเหรอ The Tower The Sun ใช่ ไอตอนเลิกกันมันมีเรื่องของคนอื่นอะ ไม่ทางเขาก็ทางเรานั่นแหละ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มต้นใหม่จริงๆนะ เพราะว่าความห่างไกลมันทรมานไง วิว่าเขากำลัง หาจังหวะแล้วเขากำลังเคลียร์เรื่องบุคคลที่สามอะ หรือไม่ก็ตัวคุณนี่แหละ เขารู้ว่าคุณเนี่ยโสดจริงๆไหมอะไรเงี้ย Justice Two of Cups เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณโสดจริงๆไหมหรือว่าคุณมีใครแบบเข้าหาคุณหรือเปล่า เอาง่ายๆกองเนี้ยเขาอยากกลับมาแต่งงานกับคุณเลยอะถ้าเขากลับมานะถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้เขาแบบทุกอย่างทางสว่างนะ เขาอยากกลับมาแบบ ขอคุณคบแบบชนิดที่ว่าจริงจังมากๆอะเพราะว่าไม่รู้สึกว่าเหมือนเขาไปเรียนรู้มาว่าแบบมันไม่มีใครแทนที่คุณจริงๆ อันนี้พี่ไม่ได้เวอร์นะแต่แบบ ไม่มีใครแทนที่เธอได้สามดาบ การห่างกันหรือการอะไรมันทำให้เจ็บปวดนะ The Tower คุณจบกันไม่ดีอ่ะ ห้าถ้วย The Lover ยังรักอยู่ยังรักมากแล้วก็ยังหลงมากเลยมี passion ในเรื่องเซ็กด้วยนะ รอก่อนนะคะรอให้เขาเดินทางก่อนนะมันน่าจะเป็นเรื่องต่างประเทศแน่ๆเลย มีคนอื่นเข้ามาด้วย นั่นแหละคือ มันจบกันไม่ดีอ่ะมันน่าจะเรื่องของมือที่สามเนี่ยแหละ ที่จะต้องเคลียร์แค่นั้นแหละ ด้วยความที่จบกันด้วยประเด็นแบบเนี้ยมันเลยทำให้เหมือนมันมองหน้ากันไม่ค่อยติดอ่ะนะดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อบางทีอ่ะมันจบกันไม่สวยปุ๊บอ่ะมันทำให้แบบการง้อมันยากนะ การกลับมามันยากนะว่ามันจะสานต่อกันยังไงอ่ะ เขาทำยังไงต่อหรออย่างมากสุดอ่ะเขาอาจจะแบบเป็นเพื่อนคุณก่อน The Justice เป็นเพื่อนเป็นอะไรไปก่อน ตอนนี้ยังงงๆยัง ไม่รู้จะยังไงอ่ะ คิดไม่ออกอะค่ะเขาคิดไม่ออกว่าเขาจะกลับมายังไงแล้วการกลับมาครั้งเนี้ยคือถ้ากลับมาแล้วแบบเลิกกันอีกเขาไม่เอานะเขาต้องกลับมาเป็นครอบครัวให้ได้เขาขอแบบวางแผนก่อนมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ การกลับมาแล้ว จริงจังอะกลับมาแล้วแต่งงานกลับมาแล้วมีลูกด้วยกันอะไรอย่างนั้นอะคือมันไม่ได้กลับมาเล่นๆดังนั้นคือแบบ เขารู้สึกว่าเขาต้องวางแผนแต่ตอนเนี้ยแผนมันยังคิดไม่ออกอะนะคะมาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ สิงห์กัน เมษแล้วก็ พิจิกนะคะ กรกฎ Romance Angel Get to know each other, express your love, honeymoon, children แล้วก็ playfulness to love อ๋อตอนนี้คือต่างคนต่างแบบให้อิสระกันไปก่อนอะนะ ถ้าหัวใจมันบอบช้ำหรืออะไรลองไปพักผ่อนหย่อนใจที่สถานที่ที่เป็นน้ำนะคะ แล้วก็ to love อะถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็กลับมาแบบแสดงออกอะถึงเวลามันจะได้แสดงออกในความรักกันละกันอะแต่ตอนนี้คือปล่อยกันและกันเป็นอิสระไปก่อนเนาะพี่รู้สึกว่าความห่างไกลมันทำให้คนสองคนอะคิดถึงกันเว้ย จริงๆ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียว มีความสุขทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ ฉันคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นของเธอ ฉันไม่เคยลืมวันนั้นเลย แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง ที่จริงแล้วใส่ใจแต่ซ่อนอยู่ในท่าทีที่เฉยเมยของฉัน ฉันทำอะไรผิดฉันขอโทษ จะโกรธอีกนานไหมง้อเหนื่อยแล้วนะ ได้ยินเสียงหัวใจของฉันไหม มันกำลังบอกว่ารักเธอ โอเคนะคะทุกคน ไปแล้วคือพี่ไม่ไหวแล้ว ใครที่อยากปรึกษาอยากผูกจิตผูกรักหรือซื้อเครื่องรางหรืออะไรก็ตามแต่ก็แอดไลน์มานะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย